โทมัสซูชิกูจะหลุด ซูชิบ้าอะไรล่ะคุณหิวหรือไงล่ะเจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย ID FIFA M ล้วนรับดึงนักเตะรับฝากขายราคาไม่แพงปลอดภัยแถมยังมีรับเติมเกม FIFA Mobile ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับพี่คนดีคนเดิมครับน้องบอลที่น่ารักของทุกๆคนครับ วันนี้เหมือนเดิมครับน้องรัก กิจกรรมมาเราก็ต้องจัดอีกสัก 10,000 บาทรัฐบาลไทย เพราะว่าเอาจริงนะหลายๆคนน่ะผมไปถามพวกสตรีมเมอร์หรือใครหลายๆคนนักแข่งที่เขาเติมเงินกันน่ะเฮ้ยถามว่ากิจนี้คุ้มไหมทุกคนบอกให้รวยให้รวยทุกคนบอกให้รวยเลยแต่ว่าพอผมมาถามน้องๆในช่องผมน้องๆบอกผมว่าพวกเคี้ยนั่นมันมือเกลือแต่กิจจริงๆมันคุ้ม กิจนี้จริงๆมันคุ้มเพราะว่า การีน่าไม่เคยเอาเปรียบเรากิจนี้จริงๆมันคุ้มอยู่แล้วผมเชื่อน้องๆโดยการไปยุพี่คนหนึ่งให้เติม น้องชายแล้วพี่คนนี้เขาก็หลงกลพี่ พี่คนนี้เขาหลงกลพี่พี่บอกเลยเขาจริงเขาไม่ได้หลงกลหรอกมันคุ้มจริงๆอย่างที่น้องๆบอก มันคุ้มจริงๆอย่างที่พวกมึงพูดอ่ะมันก็คุ้มแหละจัดไปครับน้องกด200เลยละกัน กด200เลยละกัน ดีปะ200เท่ากับ 2,000 นะ200เหรียญเท่ากับ 2,000 บาทนะคลิกละ 2,000 4 ตัว4 ตัว กูถามจริงเหอะ กูถามจริง ไอ้เหี้ย มึงระยำไปเฮ้ย เกม มึงระยำไป แลก7นะ แลก7นะตามที่เราคุยกันนะ ไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วกด200ไม่เอาแล้ว กด200ไม่เอาแล้ว เนาะน้องกดทีละยี่น่าจะดีกว่าปะวะ เนี่ยกดทีละยี่เนี่ยกูได้4ตัวแล้วเนี่ย แม่งเมื่อกี้กูกด200อ้าวตัวที่5โอเค แม่ง ตัวเฮีย โอเค7ครบนะเอา7นะ ทำไมพอกูแบบตอนแรกก่อนจะเปิดคุยกัน7พอกด7แม่งบอกพี่เอา8สิเอ้า จะอ้วกน้อง ไป1 1 1ตัวเฮีย1ตัวเฮียอีก1ตัวเฮียอีก1ตัวเฮีย โอ้โหไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวหมดเร็วมาก แป๊บเดียว 6,000 แล้วพี่ต้องกดอันหนึ่งครับคุ้มกว่าใช่เหรอแต่ของตรงนี้มันกากมากเลยน้องหนึ่งอ่ะอ๋อน้องหมายถึงว่าตั๋วมันคุ้มใช่ไหม แต่ของแม่งกากว่ะ8สักใบไหมพี่ต้องบอกก่อนนะว่าไอ้การ์ดสุ่มตรงเนี้ยมันได้จากตรงนี้อยู่แล้วพวกเองเห็นการ์ดสุ่มจากตรงนี้แน่นอนน้องรักพี่หวัดดีครับน้องกราฟของครับสำหรับการต่อ member โอเค6ใบ ใบสุดท้ายใบที่7โอ้โหใบที่7เฮ้ยใบที่7โอเค มา เอางี้ดีกว่าถ้าเกิด200 2,600อ่ะหรือ260เหรียญเนี้ยได้ตั๋ว8 9ตั๋ว8มาเลยแล้วกันดีวะ นี่วะไอ้กระเบื้อง อ่ะก็โอเคล่ะเอามาลุ้นหน่อยเผื่อได้22 TS บวก8แบบชาวบ้านเขา นะครับน้องรักไปครับเอ้ยดาบ50ลุ้นโดอ้วน โอเค2ใบ 3,000 M เงิน M ดูดีนะกิจเนี้ย ผมว่าไม่น่าถึงว่ะ180เอ้ยบวก8โอเค ได้บวก8ใบนี้ยังไม่โอ้โหมันแต่ว่าปีมันเกลือว่ะ96ดีกว่านี้อันนี้95น่าจะใบเดียวกันนี้เนาะแต่อันนี้95เมื่อกี้ข้างบน96นะครับเหมือนเราได้7ตั๋วมาฟรีใบหนึ่งแล้วกัน โอเค4ตั๋ว 2,000 M 1ตั๋ว โห7ตั๋วเหลือ800บาทน้องเหลือ800บาทหรือ80เหรียญ เพื่ออีกตั๋วหนึ่งเนาะอีกตั๋วหนึ่งเนาะเอานี้สักใบหนึ่งน้องรัก จัดไป ไม่ได้กลัวแม่งจะไม่ได้ดิลองกดทีละหนึ่งหน่อยดิ มีคนบอกกดทีละหนึ่งโอ้โหไม่น่าได้ว่ะน้อง อาจจะได้แค่7ว่ะดูทรงแล้ว เย็ดเป็ด800บาทไม่ได้เลยเอา7ก็พอพี่ไม่เป็นไรน้องมันเหลือไงถ้าเกิดมันได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือเอา7ละกัน กด10แล้วกันนะอันนี้ใช่ไหมโอ้โหเฮ้ยได้พอดีน้องรัก โอเค ได้พอดีน้องชายพี่ จัดไป โอเคยังได้อยู่น้องรักโอเคถือว่ายังได้โหขึ้น top 5เลย ID นี้ขึ้น top 5เลยน้อง เติมไป 20,000 ขึ้น top 5เลยเก้าเรื่องอยู่ตั๋วเฮียเยอะอยู่น้องรัก โอเคครับน้องชายเราก็เปิดกิจกรรมหน้าเว็บเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันในเกมว่าจะคุ้มไม่คุ้มไปดูในเกมมาครับน้องๆหลังจากที่พี่ เปิดกิจไปรับของมาเรียบร้อยเงิน M มี 360,000 นะ นี่เปิดรัวมันเป็นสูตรบั๊กนะเนี้ยมันเป็นสูตรบั๊กเองไปลองทำนะเปิดรัวๆอย่างเงี้ยบางทีมันคูณ2มาบางการ์ดมันคูณ2มาบางการ์ดน้องชาย 93,000 93,000 ล้านน้อง M ล้วน เป็นไง แค่ M ล้วนนะ แค่ M ล้วนนะเฮ้ย กูบอกก่อนน้อง แค่ M ล้วนยังขนาดนี้ หลอกเขาว่าบั๊กอีก <laughs> กูพูดเล่นน้องไม่บั๊กหรอก เรื่องเงินเรื่องทองอ่ะกาลิน่าไม่เคยทำบั๊กหรอกกูจะบอกให้แต่เรื่องเกมกากเนี่ยมีตลอดพวกมึงก็รู้นี่ เรื่องเงินเรื่องทองอะไรที่เขาเสียผลประโยชน์อ่ะ โอ้โหกูบอกเลยแม่งใช้ผู้พัฒนาระดับหัวกะทิของโลกอ่ะอย่านะมึงอย่าหลุดนะเรื่องเงินอย่าหลุดนะแต่เรื่องเกมนี่โอ้โห จ้างเด็กมานั่งทำอ่ะเรื่องเกมเรื่องบั๊กเรื่องการส่งการอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กมานั่งทำ กันเลย กูจะหลุด ไปครับน้องดาฟ30โดหล่อ โอ้โหแอนโทนี ตำนานแมนยูคนต่อไป ตำนานแมนยูแน่นอนตัวนี้ผมบอกเลยเก่งแน่ในอนาคตนะครับ ไปครับ ไปครับน้องชาย ปูโหย ทนายกำลังฟ้องพี่บอลครับเพราะกล่าวหากาลีน่ากูจะหลุดมึงช่วยกูด้วยนะ กูโดนฟ้องอ่ะมึงช่วยกูด้วย จัดไปน้องใบพวกนี้ใบกากๆมึงอย่าเพิ่งพิมพ์เกลือสิมึงพิมพ์เกลือตั้งแต่ใบนี้เลยเหรอไอ้แก่ ฮะไอ้แก่งอกมึงพิมพ์เกลือกันตั้งแต่ใบนี้เลยเหรอ กูถามจริงเฮ้ย คือการมันยังไม่ได้ลุ้นเลยมึงอยู่ๆมาพิมพ์เกลือ เดี๋ยวกูซัดหน้าแม่งจริงด้วย เฮ้ย ลูกุลิตเข้ามายังวะน้อง ลูกุลิตลูกุลิตเข้ามาแล้ว กลิ่นทะเลเนี่ยกลิ่นทะเลเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวกูตบหน้าจริงหรอกน้อง ไม่ตลก เพื่อนเล่นหนอ มาน้อง500,000 ล้านเลยเหรอ มึงจะบ้าหรือไงใบนี้ยังไม่ถึงหมื่นเลยโดอ้วนอ่ะ อ่ะโดอ้วนไป โดอ้วนโชว์ไปสโคมาอย่างบ่อย ไอ้เหี้ยกูรู้แหละมึงนักเตะแมนยู R9 มาแค่นั้นแหละพี่ชินที่สุดกูมาแน่กูบอกเลยนี่ไงเอาคาฟูไปก่อน โลตัสไหมล่ะ แม่งเอ้ย โอ้โห อะไรอ่ะใบนี้มา โชว์เด็กปะ แม่งเอ้ยมีแต่ตัวเดิม ไม่ดูด้วยว่าได้อะไรน้องไม่ดูด้วยว่าได้อะไรหวัดดีครับน้องปอนโกโลโกโซ คุณรีบกดมาเร็วๆเลยน้องปอน แม่งเมื่อกี้ผมรีบข้ามเลยนะมุคาฟูโลตัสอะ เด็กแม่งพิมพ์กันหึงเลยว่าไม่ฮาขอโทษได้ไหมล่ะ โหน้องต้อง icon แล้วว่ะ ต้อง icon แล้ว icon แล้วซัดบวก8เลยการแม่งหมดแล้วหมดเร็วเกิน ไปครับน้อง icon ครับ108 LN กับ icon ไฟมา สเปนว่ะ ST สเปน S เฟอร์นันโดตอเยสเหรอใช่ปะโอเคเฟอร์นันโดตอเรส 30,000แต่ก่อนแม่งเป็นแสน แต่ก็โอเคที่ตอเรสมาเพราะว่าแม่งก็เป็น icon ที่แพงแล้วอะนะครับมันก็เป็น icon ที่แพงแล้วมาน้อง110ต้องมาแล้วว่ะ พี่พูดจริงแม่ง ไม่มาไม่ได้ว่ะเฮียมัน คือ ไปกุลิตไปจบไปกุลิตจบไป กุลิตจบไม่ต้องพูดเยอะเหม็นปาก
เปิดได้ LN +8 โอนแบงค์เทา 55 บวกบวก
โอ้โห กูจะเอาจากไหนล่ะ LN บวก 8น้องรักพี่มาครับถึงบวก8แล้วบวก8
ดรอป
1ชิ้น2 5 6 7บวก8มี7ใบเองว่ะ น้องใบไหนก่อนดีวะเฮ้ย8ใบใบเฮี้ยนี่ก่อนดีมั้ยไอ้แม่ใบเฮี้ยนี่เก็บไปที่หลัง เหลือไงเอาเฮี้ยนี่ก่อนก็ได้มา ใบนี้ก่อน น้องชายครับ เผื่อได้22 TS บวก8ใครเข้ามาแล้วพี่ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อย กดติดตามให้พี่หน่อยตอนนี้ติดตามพี่กำลัง โลดทู52,000กดติดตามให้พี่หน่อย กดติดตามกันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังจุยให้พี่ ขอบคุณครับน้องชายขอบคุณครับน้องไปครับ ไฟมา นี่ไงพี่แลก8ตั๋วดีกว่าครับ แลก8ตั๋ว เนี่ย8ตั๋วพวกมึงอ่ะ8ตั๋ว มาดูการ์ดนี่การ์ด7ตั๋วมึงดูการ์ด7ตั๋วเหอะ อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจน้องชาย ไปครับ เอาหน่อยเฮ้ย ไฟไม่มาเลยว่ะน้อง ไฟแม่งไม่มาเลยเว้ยเฮ้ย เชี่ย เฮ้ยน้ำตาไหลลินน้อง กิจกรรมที่ดีที่สุดของกาลีน่า เล่นกูแล้ว กิจกรรมที่ดีที่สุด ไฟมาโอเคโอ้โหแต่ว่ามันปี new gen ว่ะ ประเทศอะไรวะเมื่อกี้มองไม่ทันปี new gen ST เหรออเดเยมีอเดเยมี เอ้ย เอ้ย ไหนอะอะไรอะ เคน้อง วางเมาส์ที่เลข1มือขี้เองโทษกิจกรรมนะผมไม่เคยโทษกิจกรรมครับผมโทษมือผมขี้เองกิจกรรมมันดีอย่างที่พวกเองบอกผมย้ำมาตลอดทุกต้นคลิปว่ากิจกรรมการีน่าดีผมไปหลอกทุกคนให้เติมพอพวกเองบอกกิจกรรมการีน่าดีทุกคนก็เชื่อพวกเองถูกไหม การีน่าตอนนี้มูลค่าบริษัทมัน300,000 ล้าน เพราะพวกเรา เราต้องปรบมือให้ตัวเองกูจะหลุดไอ้เหี้ยไป เอาเลข1ตัวแรกไหนอะ ใครวะ CDM ปีเช็คเหรอเอ้ยประเทศ ซูชิเท่าไหร่ 40,000ไอ้เหี้ยเฮ้ยส่งมาซูเช็ค 40,000ว่ะไม่ถึงแสน
SBD น้องไอแฟนน้องบอลนะครับมีความสุขมากๆอยู่ด้วยกันทุกๆปีเบิร์บบู
เอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยน้องชายโทมัสซูชิกูจะหลุด ซูชิบ้าอะไรล่ะคุณหิวหรือไงล่ะ คุณหิวซูชิเหรอเฮ้ย คุณหิวเกินน้องชาย กูจะหลุด มาน้อง เอาไปไหนก่อนดิ96ไหมแม่งเอ้ยทำไมมันไม่แสนล้านวะ ทำไมไม่แสนล้านวะ ต่อไปเมื่อกี้95ใช่ไหมนี่96น่าจะดีขึ้นนิดนึง ลองรีวิวหน่อยตัวนี้ดี ดีแล้วมันขายออกไหมอะ โกงมาก LH VTR MC EBS ผมอยากได้แค่ MC กับ EBS อะเพราะผมว่า2ปีนี้แพงเว้ยไปอื่นผมว่าแม่งไม่ค่อยได้ กดตรงเลขสระ A แล้วกัน ยังดีกว่าตั้งแต่111เหรอวะก็โอเคครับพี่ชาย116งั้นดีกว่า111แหละเมื่อกี้ จัดไปครับน้องรักพี่ จัดไปครับน้องรักพี่ โอ้โหไอสัตว์ เดมิเล่าเหรอ 9,000 แม่งเอ้ยน้อง เหลืออีก3ใบว่ะ โอ้โหเกลือกาลีน่า กาลีน่าคุณทำอะไรกับผมเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปิดนี้ขั้นดวงแป๊บนึง เดมิเล่าวิ่งเร็วนี่มีคนบอกมึงไม่ต้องวิ่งมาหากูก็ได้กูเอาตัวแพงน้องกูไม่เอาตัวเก่งตอนนี้กูบอกเลยตัวไหนเก่งอ่ะกูไม่สนใจหรอกมึงขายแพงเอาตัวแพงดีกว่า น้องชายพี่ขอตัวแพง ขอตัวแพงแล้วกัน500,000 ล้านกูจะหลุดกูจะไหนอ่ะตอนเนี้ย มาร์ติเนสตำนานแมนยู กูจะอ้วกว่ะน้อง มาน้อง กดที่เลข1แล้วกัน กาชิ้นกาก้ามึงเขียนกาชิ้น รอเมาส์หาย ซาลามากาเต ซาลามากาโตคือไม่รู้พูดอะไรเหมือนกันนะพูดทุกคลิปเลยคำพูดเฮี้ยเนี่ยอยู่ๆก็พูด น้องชายครับ ย้ำอีกนึงใครเข้ามายังไม่เคยกดติดตามพี่กดติดตามให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจพี่ขอบคุณครับน้องรักพี่รักกูเองน้อง มีคนถามทำไมพี่ไม่เกิดการ์ดเมื่อกี้ให้หมดไปเลยมันเป็นการ์ดแบบการ์ดได้ตัวไม่ดีอ่ะน้องแล้วก็ เดี๋ยวอะไรมันเต็มเดี๋ยวน้องต้องมาเสียเวลาพี่รอเคลียร์นักตรงนักเตะอีกจะได้เปิดให้เสร็จเร็วๆไงน้องรัก ไปครับ ปีอะไรก็ได้แต่ขอแสนล้าน ไฟมา EBS อองลีไหม CB ว่ะเดซายี่แสนล้านนะ โอ้คอเจนี่ ขายได้เชื่อดิขายได้อยู่แล้วคอเชนี่มันคนซื้อเยอะอยู่แล้ว มันฟูอาเซนอลไงแต่ว่ามันไม่แสนล้านไงกูอยากได้แสนล้าน น้อง เดซายี่โรลองบองเนี่ย 2-3 แสนล้านขึ้นเนี่ย แม่งเอ้ย CB ฝรั่งเศสกูไม่คิดถึงตัวเฮี้ยนี่เลย ยึดกระเบื้อง กูจะหลุด แม่งเอ้ย กูจะรั่ว เหลืออีก2ใบน้อง ใบนี้ก่อน ใบนี้ก่อนแล้วกัน จัดไปน้อง97บวกบวก6ถึงบวก8ใบนี้ EBS 21U CAP BDB 22นะใบนี้ปีดีมากเอาง่ายๆคือใบนี้รวมปีดี คือถ้าเกิดแสนล้านอ่ะจะมาคือแม่งต้องมาตั้งแต่ใบนี้ มันต้องมาตั้งแต่ใบนี้น้องรัก ผมคิดถึงอุมติตี้ด้วยซ้ำอุมติตี้ไม่ได้อยู่แล้วป่ะเพราะว่ากีการ์ดมัน98บวก stat 98บวกอุมติตี้ stat มันต่ำไปน้องไม่น่าใช่ จัดไปครับน้อง97บวก รูปหนวดทีนึงไฟมา อ่ะ มีคนบอกสุภวุฒิเถื่อนกลางนั่นมันฟุตซอลน้อง ใบสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้ายแล้วว่ะ เอ้ย อุมติตี้ได้พี่บอลอุมติตี้ stat 98พอดีเอาเหรอ โอเค ได้คอชินี่ก็ดูดีแล้วเมื่อกี้ ใบสุดท้ายครับน้องปีนี้ใบนี้ดีกว่าใบที่แล้วเพราะบวก6ถึงบวก8 stat 98บวกแล้วมันรวมปี 22TS ซึ่ง 22TS เนี่ยเท่าที่ผมจำได้ stat คือถ้าเกิดบวก8 22TS ออกอะนะ ไม่ต่ำกว่า120เนาะ หลวงพ่อรวยวัดทิ้งโค้งช่วยผมหน่อย หลวงพ่อรวยวัดทิ้งโค้ง องค์นี้ผมเช่ามาแพงมาก องค์นี้ผมบอกเลยผมเช่ามาแพงมากแล้วองค์เนี้ยท่าน119พี่บอลโอเค119 119องค์เนี้ยท่านปกปักรักษาผมมาตลอด ใครมาขอเช่าผมไม่ปล่อยนะ ใครมาขอเช่าผมไม่เคยปล่อย น้องรักผมบอกเลยองค์นี้ไม่เคยปล่อยคือคนมาขอเช่า400,000นะผมเช่ามาแสนกว่านะเขามาขอเช่าพี่400,000พี่ไม่ปล่อย เพราะว่าอะไรเดี๋ยวมึงก็ดูดิเดี๋ยวมึงก็ดูดิเดี๋ยวมึงก็ดูดิแสนล้าน EBS L LB เหรอ กูกำลังดีใจเลย EBS แล้วไฟมาไอ้เหี้ยพอเป็น LB ปุ๊บไอ้ควายเอ้ย อะไรตีบวกชั้นเยี่ยม น้องชายเงิน M ก็เกือบแสน ได้ซูชิก ขายไม่ออก ตอเลสขายไม่ออก คอเชนี่ ขายไม่ออกเอ้ยขายออก โดนดัก อาเดเยมี เนี่ยแหละครับน้องผลประกอบการของ 10,000 บาทรัฐบาลไทยครับน้องชาย ฝากกดไลค์กดติดตามพี่เยอะๆน้องชายพี่ได้เจ๊งให้พวกเองดู